สวัสดีครับนักฟังเพลงทุกท่านวันนี้ทางช่องประวัติศิลปินคู่แผ่นดินไทยขอนำเสนอเรื่องราวชีวประวัติของมานพพุ่มนรินทร์เจ้าของต้นฉบับเสียงร้องเพลงนิยายรักหนองหานท่านมีชื่อและนามสกุลจริงว่านายเปียกจุลกรเกิดปีพุทธศักราช 2485 ที่กรุงเทพมหานครเป็นบุตรของนายวันและนางเชื้อจุลกรเข้ารับการศึกษาจนจบชั้นประถมปีที่ 4 และในช่วงวัยรุ่นได้ไปอยู่กับญาติที่อำเภอแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทราต่อมาได้เดินทางเข้ามากรุงเทพมหานครได้มาเป็นกระเป๋ารถเมล์สาย 42 ในช่วงนั้นในช่วงที่ทำงานเป็นกระเป๋ารถเมล์เพื่อนเห็นว่าเสียงดีจึงแนะนำให้ไปสมัครร้องเพลงกับวงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญที่ช่องนนทรีและได้พบกับสุรพลครูสุรพลจึงให้ร้องเพลงให้ฟังและได้ร้องเพลงจำใจจากสุรพลก็รับเข้าไว้ประจำวงดนตรีในยุคนั้นมีศิลปินร่วมวงเช่นไพรวัลย์ลูกเพชรเมืองมนสมบัติเจริญยงยุทธเชี่ยวชันชัยสำราญภักดีอาสาเดินสายไปกับวงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญอยู่ระยะหนึ่งแต่ยังไม่ทันได้บันทึกแผ่นเสียงก็ออกจากวงและได้ไปอยู่กับวงดนตรีพิพัฒน์บริบูรณ์ก็ยังไม่มีผลงานการขับร้องอีกเช่นเดิมจนกระทั่งได้มาอยู่กับวงดนตรีเมฆเมืองใต้และได้ลงทุนทำเพลงบันทึกแผ่นเสียงกันเองเปียกได้มีโอกาสบันทึกแผ่นเสียงเพลงแรกคือเพลงอย่ารักฉันเลย
นานยังไง ฉันจำเธอได้มั่นมอง อย่าตามมาย้องมาเย้ยฉันเลยคนงาม
และใช้ชื่อการร้องเพลงในครั้งนั้นว่ามานพพุ่มนรินทร์และเดินสายไปเรื่อยๆอยู่ระยะหนึ่งก็ได้มาเจอกับเพื่อนรักที่ชื่อแดนนพดลเพื่อนจึงลงทุนแต่งเพลงให้บันทึกแผ่นเสียงอีกเพลงชื่อเพลงเธอจ๋าอยู่ไหน
คิดถึงเจ้า แล้วเศร้าหรือไทยไม่หายยามที่นอนฝันไปเจ้าฝันบ้างไหมคนดี โอ้ยอดรักที่คิดหนักเพียงนี้ แล้วคนดีของพี่จะคิดเพียงใด
แต่ใช้ชื่อการขับร้องเพลงว่าดวงนพดลหลังจากบันทึกแผ่นเสียงก็กลับมาใช้ชื่อร้องเพลงชื่อเดิมคือมานพพุ่มนรินทร์และต่อมาได้มาเจอกับคุณสมชายทองขาวซึ่งเป็นเพื่อนรักกันและสมชายชักชวนให้มาอยู่กับวงดนตรีมุกดาพันธ์ของครูพยงมุกดามานพพุ่มนรินทร์จึงมาอยู่กับวงดนตรีมุกดาพันธ์เมื่อราวปีพุทธศักราช 2513 และมาอยู่สักพักหนึ่งก็ได้มีโอกาสบันทึกแผ่นเสียงเพลงนิยายรักหนองหาน
ยอดอ้อล้อลม เล่าลมเมื่อไกลจะสาง หนาวหมอกยังไม่จางคว้างลอยเหนือบึงใหญ่
ซึ่งพอทำให้มานพพุ่มนรินทร์ได้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของแฟนเพลงในยุคนั้นพอสมควรเดินสายไปกับวงดนตรีมุกดาพันธ์ได้ประมาณ2 ปีกว่าๆนึกเบื่อการร้องเพลงจึงลาออกจากวงและเลิกการร้องเพลงหันมาทำงานอาชีพในโรงพิมพ์จนถึงวัยเกษียณก็ออกจากโรงพิมพ์กลับไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวที่จังหวัดพิษณุโลกหากการกล่าวประวัติข้อมูลของท่านผิดพลาดประการใดทางทีมงานต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
สวัสดี ปุ๊ที่รักที่อุตส่าห์ทัก ยายน้องจึงทำเป็นนิ่ง คงมากับใครแปลกใจจริงๆหรือมีคู่แนบแอบอิง น้องหญิงจึงทำเป็นเมิน